สบายดียามแลงพี่น้องเอ้ย กลับมาฮอดเถียงนาเฮาแล้ว ฮอดเฮือน มื้อนี้ก็อยู่กับเด็กๆ แหละ เด็กๆ สองคน ไปส่งธันวาน้อย นอนเฝ้าเฮือนพี่น้องเอ้ย เฮาขี่จักเทื่อแหละ ว่าจะไปนะ ยังบ่ทันขี่บ่ ได้อยู่เป็ดนะ เป็ดได้อยู่
บ่ฮู้ บ่ฮู้สีมัน
แม่เฒ่าไปเบิ่งอยู่ซะ
สบายดีป้าลุง
เด็กๆ ก็สิอยู่เบิ่งหนัง แล้วเขาก็ลงไปนอนเถียงเขา
นอนนำพ่อดาว
นอนก็นอน
จ้า บ่มีผ้าห่ม เอาผ้าห่มได้เถียง ที่นอนแบบได้ปะเนี่ย นอนแบบบ่มีผ้าห่ม อุ้ย ไวแล้วบาดนี่ อุ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
หมอนได้บัดนี้บ่ได้ผืดเด้ หมอน
อ้าว มาเลย มาเลย อีปุ้ยมาอยู่หลังนี่ ลูกมันก็ตามมาอยู่หลังนี่
อะไร
ไม่อยากออก
อย่ามัน ขี่เบิ่งดู ขี่เบิ่งดู มันอยู่พื้นเตียงนะบ่ ไป ขี่ลงไปโลด บ่แล้วจังเสียบ ตัดโซ่มาเบิ่งพี่น้อง มันฝืดนำโซ่มัน บิดบัดนี้ ไวเด้บาดนี้ มันเบาแหว่งๆ เลยแล้ว โอ้ <laughs> เก่งแล้วนะ ซาขี่เป็นแล้ว เก่งแน่แล้วบ่ เริ่มเป็นแน่แล้ว กลับมาแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่เถียงนามื้อนี้ เฒ่าแม่ก็กลับบ้านแล้ว เด็กก็ดูหนัง น้อยๆ ว่าสินอน สินอนนำมื้อนี้ ไวเด้บัดนี้ มันบ่ได้ฝืดเด้ จวดๆ เลย ไวบ่บัดนี้ เบาแหว่ง เบาแหว่งๆ เลย <laughs> อานาซาขึ้นบัดนี้ นาซา โอ้ ไวอีหลีเด้ <laughs> มันเบาเลยบัดนี้ เพราะว่าโซ่มันเข่งแฮงแล้วเฮ็ดให้ล้อมันฝืดพี่น้อง เฮาตัดโซ่ออกให้บัดนี้ ของแม่เฒ่าก็ตัดโซ่คือกัน ของแม่เฒ่าก็ฝืดคือกันแหละ แต่เพราะว่าโซ่มันนั่นมันใช้งานบ่ได้ แต่เขาเฮ็ดมาซื่อๆ
แบตเหลือ แบตเหลือ 3 เปอร์เซ็นต์
บิดไป บิดไป ขี่ให้มันเหลือ 2 ขีดจังสาก ขี่ไปโรงเรียนมื้ออื่น กลับมาตอนแลงจังสาก ล้อแหว่งๆเลยบาดนี้ ส่ำสิไป
ขี่ไปน่ะ แล้วก็ทำที่สิคอยตึงไป ตึงไป
<laughs>
เลี้ยวก็เฮาเกือบเข้ากกนำกระทันบิดที่คอยกัน
ใส่เลขหยังบัดนี้
2
<laughs> ใส่เลข 3 มันสิกว่านี้ จวดเลย
ของหนูน่ะบ่เห็นสิฝืด
ฮะ
ของอีหนุดมันคือบ่ฝืด
มันก็ฝืดคือกันหั่นแหละ ก็เฮาบ่ตัดมันซื่อ
ๆ แต่คือขี่ไวได้ซะ
เออ มันก็ไวได้อยู่ แต่ว่ามันก็
ยามถอยหลังมัน
มันถอยหลังยาก เวลาเฮาดึงถอยหลังเห็นบ่ มันบ่อยากไปเลย ฝืด สองคนก็ยังบ่อยากไป บัดนี้ดึงถอยหลังก็สบาย
ดึงถอยหลังจวดไปเลย
มันก็บ่เปลืองแบต พอมันม่อนแล้วก็
แบบหลายมื้อเลยนะ บ่ได้สากนี่ขี่เทื่อเดียว
ขี่อย่างเดียว เที่ยวมื้อนี้ก็ไปบ้านน้องแต้พี่น้องเอ้ย ไปซื้ออันนั้นให้คราวเดียว ยังบ่ได้เบิดแบตนะ ประมาณว่า 2 มื้อ 2 มื้อสากเทื่อหนึ่ง หรือ 3 มื้อสากเทื่อหนึ่งก็โอเค
เลี้ยว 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 บ่ต้องเอาตีลง
บ่ต้องเอาลงดอก โค้ง โค้ง โค้งเลย โค้ง
ไปยังอันนั้นน่ะ
ถอยมา
มาใส่เกียร์ 3 นี่ย่าน
ลองเบิ่งดู ใส่เกียร์ 3 ลองเบิ่งดู
โอเค
อ่ะ ให้เนยลองใส่เกียร์ 3 เบิ่ง
เออ บิดเด้อไปเด้อ
ให้ลอง ไป บิดไปเลย
พูด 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 เกียร์ 3 เกียร์ 3 เกียร์ 3 แล้วให้ไปสิใส่เกียร์ 3 มันก่อน
<laughs> กุ้มๆ มาเลยบาดนี้ ไปแล้ว เงียบใส่หม้อยพี่น้อง คันว่าน้อยบ่อยู่ก็เงียบใส่หม้อย ใครแต่ยังเด็ดแต่เนยกับนัทซา เด็ด ยังเนาะบาดนี้ ยังเนาะ บูป่าบูดงหรือบ่จัก เอ้ยเอ้ย
เลี้ยวโลด
โค้งมา โค้งมา
ตามคนไปเลย
โยโยโย มันไวเด้ มันโดดดงๆ เลยได้บาดนี้ อ่ะ ไปนะซาบาดนี้
เอาใส่เกียร์ 3
เออ ไปโลดเด้อ เออ ไปโลดนะซา บิดไปโลด บิดแล้วก็เต้นย้อยขึ้นโลด ไป บิดโลด บ่ต้องย้านมันนั่น บิดให้มันไปโลด
เออ กำลังบิดก่อน กับดงเขากกอันนั้น เอา เอา เอา
ม่วนบ่บัดนี้ตัดโซ่ให้ก็ขี่ม่วน
ม่วน โอ้ คือจะเหลือ
มันก็ขี่ม่วนแล้ว
ขี่โรงเรียน
เออ เช้าไปโรงเรียน กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย กินข้าวผู้เดียว มื้อเด็กน้อยก็บ่กินนำ โอ้ย สบายดีพี่น้อง แม่เฒ่าให้ลาบขมมา มาปิ้งปลา เมื่อกับเบิ่งหนัง ว่าน้อยมานอนบ้านใหม่นะ เป็นไงดิ พบกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม